สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ใน Dress to Impress ค่ะ เป็นเกมใหม่ในฝันของสาวๆเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะมาเล่นเกมแต่งตัวกันค่ะ แต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมแต่งตัวง่ายๆนะคะ เขามีการเดินโชว์แล้วก็มีให้ทุกคนโหวตด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะได้สักกี่แต้มนะคะ <laughs> เอาล่ะตอนนี้นะคะ ตัวของเราเนี่ยยังไม่มีหน้าตาเลยนะ เรามาเลือกหน้าตาของเขาก่อนเลยแล้วกันนะคะ ไหนเอ่ยห้องเมคอัพอยู่ไหน อยู่ในห้องเมคอัพเรียบร้อย โอ้โห เอาล่ะแบบไหนดีคะทุกคนแบบใส่ฝอ หรือว่าแบบน่ารักน่ารัก ปากจุบุดชอบแบบไหนมีหลายแบบให้เลือกเลยนะ เริ่มแล้วมาดูกันซิว่าธีมต่อไปจะเป็นธีมอะไรพาสเทลนะคะ ว้าว มีเวลาให้ 325 วิ พร้อมแล้วหรือยัง เริ่มได้ 3 2 1 โอเค ตอนนี้ต้องเมคอัพให้เสร็จก่อนนะคะ <laughs> เรารู้สึกว่าหน้าแบบเมื่อกี้มันแบบไม่ค่อยน่ารัก เราก็เลยเราชอบแบบหน้าแบบจุบุจุบุน่ารักน่ารักมากกว่านะคะ หน้าได้แล้วต่อไปก็ต้องเป็นผมนะ โอเค มีเวลาอีก 4 นาทีนะคะ การที่จะเป็นสาวพาสเทลเนี่ย ผมของเราก็ต้องเป็นสีพาสเทลด้วยอะเนาะ ทุกคนว่าแบบนี้โอเคปะ ออกชมพูชมพูหน่อยนะคะ โอ้น่ารัก เป็นแบบชมพูม่วงนะ โอเคแบบนี้ได้ นี่เหลือ 3 นาทีแล้ว โอเค โอ้ชุดสีชมพูแบบนี้เลยนะ น่ารักมาก เดี๋ยวมีเวลาอีก 2 นาทีนะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนนะคะ ว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนลุคอะไรได้อีกบ้างนะ เอาล่ะ แล้วก็รองเท้านิดนึง รองเท้าสีขาว โอเค น่ารักอะ่ะ อุ๊ยชอบคู่นี้ แต่เป็นผ้าใบไม่เป็นไรเนาะ อุ๊ยชอบคู่นี้ สีชมพูดีกว่า อุ๊ยน่ารักทุกคน มีอะไรให้เราเล่นอีกบ้างนะ รู้สึกว่ามันเบาไป คนอื่นเขาแบบว่า ดูเยอะกว่าเรามาก นี่ใส่ไทท์นิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นแบบพาสเทลพาสเทลหน่อย ออกเขียวนิดนึงนะคะทุกคนนี่ น่ารักมาก เหลือเวลาอีกแค่ 30 วินาทีแล้วนะ เรายังรู้สึกว่าเราเบาไปนิดนึงอยู่เลยนะคะ ดูเพื่อนๆเขาแบบว่าน่ารักมากอะ่ะ เสื้อขนๆหน่อย โอ้ยนี่ก็น่ารักนะคะ เดี๋ยวขอเป็นออกม่วงพาสเทล ม่วงๆอันนี้น่ารัก รู้สึกว่าไทเริ่มไม่เข้าแล้ว ขอเอาไทออกนะคะ มีสร้อยสักหน่อยก็จะดี อ้าว เริ่มแล้วค่ะทุกคน หมดเวลาแล้วมาดูซิการเดินแบบของเราครั้งแรกเนี่ยจะเป็นยังไงนะ โอ้โห คนนี้ดูออกแบบคาวาอี้นะคะ อาจจะไม่พาสเทลเท่าไหร่นะ ให้คะแนนแบบ 3 คะแนนไปก่อนแล้วกันนะ โอ้ คนนี้น่ารักมากนะคะ สีเขียวพาสเทลนะ ผมก็พาสเทลนะ ชุดก็สีเขียวนี้เราว่าให้ 5 ได้นะคะ น่ารักมาก แต่งสวยสุดๆเลยอ่ะ Runway Queen <laughs> โอ้คนนี้ก็ออกชมพูพาสเทลนะคะ ผมก็มีแจมสีชมพูพาสเทลบ้างนะคะ โพสท่าได้น่ารักสุดๆ มีฉีกขาด้วย อันนี้ให้5เต็ม <laughs> ตื่นเต้นอะ เรามาแล้วทุกคน แบบน่ารักน่ารักทุกคนมาดูซิว่า เราจะมีคนแบบว่า ให้คะแนนเราเท่าไหร่ นี่ ถ้าโพสพึบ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  เป็นแบบโมเดลนะคะ เราต้องโพสให้น้อยแล้วก็สวย <laughs> เอาล่ะ คนนี้เป็นยังไงโอ้คนนี้ก็ดูดีนะ อ่ะ เป็นแบบชมพูพาสเทลนิดนึงนะ โซเฟีย ว้าว โอ้โห คนนี้ สวยน่ารักมาก เป็น pastel girl ที่ถูกต้องนะ เราคิดว่าคนนี้น่าจะได้ที่หนึ่งนะทุกคน โว้วปรบมือให้เลย ชอบคนนี้ ว้าว ต่อไปซาร่า ซาร่าเนี่ยก็ผมสีพาสเทลถูกต้องนะคะ อ่ะ มาดูผลคะแนนกันนะคะ โว้ยโห เอาล่ะ ของเราได้คะแนนเป็นคนสุดท้าย <laughs> อะไรครับเนี่ย ได้9คะแนนนะคะ ไม่เป็นไร แก้ตัวใหม่รอบหน้าแล้วกันนะคะ ได้ที่โหลอ่ะทุกคน <laughs> โอ้ธีมต่อไปเป็นธีมคาวาอี้นะคะ อ่ะ อันเดิมยังใช้ได้อยู่นะ เราว่าก็คาวาอี้ใช้ได้ แต่ว่าทำยังไงสีผิวของเรามันจะเปลี่ยนไปได้ละเนี่ย ลองเปลี่ยนหน้าดูนิดนึงนะคะ อาจจะดูดุไปหน่อย เรากำลังหาหน้าที่ดูคาวาอี้มากขึ้นนะ อันนี้ก็น่ารักนะทุกคน คาวาอี้ใช้ได้ อ่ะ อันนี้แหละ น่ารักที่สุด ผมเราว่าโอเคละ ชุดที่มันดูคาวาอี้มาก นี่ ได้เสื้อแล้วนะคะ เป็นเสื้อที่ดูน่ารักมากๆนะ เหลือเวลาอีก4นาทีนะคะ ค่อยๆเดินหาไปนะทุกคน เราอยากจะฉีกๆหน่อยนะคะ เป็นกระโปรงแบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆกระโปรงบัลเล่นะทุกคน มันน่ารักมากอยู่นะ โอ้ยน่ารักจัง หากระเป๋าดีไหม ถุงเท้าสีชมพูเหรอ อุ้ยชุดนี้น่ารักมากอะเปลี่ยนสีผิวหน่อยแล้วกันนะคะ จะได้ดูคาวาอี้มากขึ้น เอาแบบขาวที่สุดไปเลยนะคะ accessory ล่ะ เป็นแว่นตาสีขาวเราว่าก็น่าจะเพิ่มความคาวาอี้ขึ้นมาหน่อย แล้วก็รองเท้าสีฟ้า พายกระเป๋านิดนึง เปิดตาดีกว่า เอาล่ะ โอเคทุกคนมันน่ารักคาวาอี้สุดๆ เหลือเวลาอีก1นาทีเท่านั้นน่ะ เราอยากได้ accessory นิดนึง นี่ไง สร้อยรูปน้องหมีตัวนี้ก็น่ารักนะ เราว่าเราใส่แล้วมันก็ดูคาวาอี้มากขึ้นนะคะ น่ารักสุดๆอ่ะ เพิ่มต่างหูแล้วก็หมวกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูมีความคาวาอี้เพิ่มขึ้นนะ หมวกใบนี้ก็น่ารักดีนะ โอเค พร้อมค่ะ ตื่นเต้นมากเลยทุกคน แฟชั่นโชว์เริ่มแล้ว โอ้โห สาวคนแรก มาแบบน่ารักคาวาอี้สุดๆ ให้คะแนนเต็มไปเลยค่ะ เอาล่ะ โอ้ สาวน้อยคนนี้ก็น่ารักค่ะ เราให้ไป4แต้มละกัน ได้อยู่ เอาล่ะ สาวน้อยคนนี้น่ารักมากสุดๆ คาวาอี้มาก <laughs> น่ารักมากค่ะ detail นะคะก็จะเป็นหมวกสีชมพูนะ แล้วก็มีลายรูปหัวใจ แล้วก็มีสร้อยคอน่ารักน่ารักน้องหมี โอ้ คนนี้น่าจะออกหรูไฮโซซะมากกว่านะ โอ้โห สะพายกระเป๋าทำไมถือมาตั้ง 2-3 ใบคะคนสวย เห็นว่าพายกระเป๋ามาหลายใบ ก็ให้ไปเลย4แต้ม 4คะแนนนะคะ ว้าว ว้าวทุกคนเราไม่ติด1ใน3คนสุดท้ายอีกแล้วเหรอ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ความคาวาอี้ของเรามันไม่เหมือนกันหรอทุกคน ใจร้ายกันจังเลยอะแต่ว่าเราดูน่ารักมากเลยนะ น่ารักจะตาย โอเค ต่อไปนะคะ เป็นธีม Mean Girl เอาล่ะ ธีม Mean Girl นะก็ฝรั่งอะนะคะ เป็นกลุ่มสาวซุกซนนะคะ เราว่าธีมที่เหมาะกับธีม Mean Girl เนี่ยน่าจะเป็นแบบซุกซนซุกซนแล้วก็เซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงนะ เราว่ามันก็ดูน่ารักดีสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ เขาไม่ได้แต่งตัวเยอะอะไรนะคะทุกคน ดูธรรมดาธรรมดาด้วยซ้ำนะ อ่ะ มา makeup ช่วยได้นะ หน้านี้ก็พอไหวนะเราว่า โอเค ประมาณนี้ก็พอไหว น่ารักจังอะทรงผมใหม่แล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนเป็นสาวผลบอลอเมริกัน สาวอเมริกันของแท้นะ รองเท้าบูทสีดำแบบนี้นะ น่ารักสุดๆ หากางเกงสักหน่อยนะคะ กางเกงหรือกระโปรงก็ได้ ออกแบบมั่นใจมั่นใจหน่อยนะ กางเกงที่แบบดูมั่นใจ นี่ ดูมั่นใจนะ เป็นสาวอเมริกัน ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเริ่มแต่งเยอะมากกว่าเขาแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้คะแนนไหมอีก 30 วินาทีเรากำลังแบบเช็คอยู่นะคะว่าเราขาดอะไรไปบ้างนะ เราว่าหน้าผมโอเคแล้วนะ ผิวขาวใช้ได้นะ น่ารักสุดๆไปเลยนะคะทุกคน แล้วก็เข็มขัด กางเกงขาสั้น ยีน ใช้ได้แล้วนะ โอเค พร้อมแล้วค่ะทุกคน ว้าว ว้าว คนแรกนะคะทุกคนเป็นสาวอเมริกันแบบสุดๆ ให้เขา3แต้มเลยแล้วกัน ว้าว คนสวยคนนี้คือใคร เหมาะมาก เราไม่รู้จะโพสอะไรอ่ะ แบบว่าทำเท่ๆไปก่อนแล้วกันนะ อ้าว นี่แหละ ฮ่าฮ่า <laughs> ไม่รู้ว่าได้คะแนนหรือเปล่านะ แต่ว่าโพสต์ไว้ก่อน โอ้โห คนนี้แหละใช่ สาวอเมริกันของแท้นะคะ สาวมหาลัย เป็นสาวเกเรอะไรอย่างนี้นะ อันนี้เขาน่าจะสื่อถึงแบบว่าเชียร์ลีดเดอร์หรือเปล่า โอ้ คนนี้ก็ตรงธีมนะทุกคน มันก็ดูเป็นสาวชิคๆนะคะ เป็นสาวมหาลัยชิคๆเหมือนกันนะ ก็อยู่ในกลุ่มที่นิสัยไม่ค่อยดีอะนะคะ <laughs> โอเค เราให้4ดาวคนนี้ ว้าว จอร์เจียส หรูหรานะคะ อันนี้ดูโตไปนิดนึงนะ เราให้แบบแค่2ดาวแล้วกัน แต่ว่าก็ยังดูเป็นสาวมหาลัยอยู่นะ ดูเป็นสาวอเมริกาอยู่เหมือนกัน <laughs> โพสต์ดีค่ะชอบ เอาล่ะ ต่อไป ว้าว คนนี้ได้นะ เอาจริง เป็นสาวมหาลัยแบบเซ็กซี่นะ เราให้4ดาวไปเลย สวยน่ารัก ธีมชมพูเหมาะกับ Mean Girl มากๆ หมดแล้ว มาใครคือผู้ชนะ เฮ้ย โอ้ ก็เป็นอย่างที่เราคาดนะคะทุกคน เอาล่ะ เราไม่ได้ที่โหล่ ทุกคนเราไม่ได้ที่โหล่ ได้ที่4 สุดยอด สุดยอดจริงๆ เกือบได้ที่3แล้วคะแนนใกล้เคียงมากอะทุกคน 15 คะแนนกับ 14 คะแนนนะคะ โห นี่ไงลูกสาวมหาลัยของเรานะคะ ประสบความสำเร็จนะทุกคนได้ที่4แล้ว เอาเป็นว่ารอบหน้าเราจะมาเป็นที่1ให้ได้แล้วกันนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ขอไว้กับสาวสวยคนนี้ไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ